จังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานวิ่งการกุศล Tron Night Run สองพันยี่สิบห้า วิ่งไปเที่ยวไปชมแพไฟเมืองตรอน ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติทรงครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี เทศบาลตำบลตรอน อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพัชรเศรษฐ์ บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธาน เปิดงานวิ่งการกุศล Tron Night Run สองพันยี่สิบห้า วิ่งไปเที่ยวไปชมแพไฟเมืองตรอน เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายของประชาชน และกระตุ้นจิตรกรรมในการท่องเที่ยวในพื้นที่ยามค่ำคืน กิจกรรมในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา ผู้นำชุมชน อสม มูลนิธิ องค์กรเอกชน และเครือข่ายประชาชนในตำบลตรอน ที่ร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
กิจกรรมการวิ่งค่ะจัดขึ้น สอง ระยะคือวิ่งการกุศลระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร และการเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง สาม กิโลเมตรค่ะ โดยผู้ร่วมกิจกรรมต่างสนุกสนานกับบรรยากาศแสงสีของงานไนท์รัน พร้อมกับชมวิถีชุมชนเมืองตรอน ที่นำเสนอความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่อำเภอตรอน สะท้อนถึงพลังของชุมชน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อสุขภาพ และการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ